สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Go Daily นะครับก็เป็นแอปหาเงินออนไลน์นะครับถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะแต่ว่าถอนได้แค่อ่าอย่างละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยก็โหลดมาเล่นได้เฉพาะ Android นะครับอ่ะการหาคะแนนอ่ะก็จะมีข้างล่างนี่นะครับ มีอ่านข่าวดูวิดีโอแล้วก็รับ quest นะครับก็คือตรงนี้นะมีเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนของการอ่านข่าวเนี่ยเราก็เลื่อนไปนะครับ อ่ะตัวนี้จะได้ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมานะ บางรอบมันจะสลับกันนะมีรอบที่โฆษณาขึ้นนะครับโฆษณาขึ้นก็คือเราสามารถกดดูโฆษณาได้นะครับมันจะได้รับคะแนนเพิ่มนะ จะได้เพิ่มประมาณห้าร้อยนะฮะอ่ะตัวนี้นะครับอ่านได้ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน โอเคทีนี้ก็ ในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็เลื่อนไปเลื่อนมาอันนี้ผมขอปิดเสียงไปนะ อืม โอ้กุ้งล็อบสเตอร์ด้วย อ่ะอันนี้น่าจะค่อนข้าง นานนิดนึงนะครับ ประมาณสามสิบวิเลย อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับได้สี่ร้อยเก้าเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าคะแนนแล้วก็ถ้าดูวิดีโอเนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มอีกห้าร้อยคะแนนนะครับก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของช่องตรงนี้นะครับก็คือเป็น quest ภารกิจนะครับ มันจะมีให้ทำนะมีพวกเชิญเพื่อนต่างๆตรงนี้นะมันจะรับคะแนนแต่ว่าผมรับไปหมดละ แล้วก็อ่านข่าวนะครับอันนี้ก็รับเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่ามีเช็คอินประจำวันนะครับ อันนี้ผมเช็คมาปุ๊บมันครบสามสิบวันแล้วปุ๊บมันจะนับเป็นวันที่หนึ่งใหม่นะ อ่ะวันที่สามสิบเนี่ยจะได้อยู่ คะแนนหนึ่งแสนหนึ่งเอ้ยหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอ่าเชิญเพื่อนนะครับอันนี้จะเป็นพวกเล่นเกมต่างๆนะ อ่ะอีกอันนึงก็จะเป็น อ่าวงล้อนำโชคนะครับอันนี้หมุนได้วันละสองครั้งนะหมุนฟรีหนึ่งครั้งนะครับอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับ ส่วนใหญ่แต่ละวันเนี่ยผมหมุนได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก็ชินละอีกอันนึงก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับเราสามารถหมุนได้อีกรอบนึงนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอน อันนี้ผมถอนไป มียอด ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็สองร้อยนะ มันถอนได้อย่างละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะอันนี้ผมมีคะแนนอยู่สามสิบเอ็ดล้านนะครับ ถ้าจะถอนสามร้อยมันไม่มีให้ถอนนะมันต้องถอนห้าร้อยนะครับแล้วก็ หนึ่งพัน คือมันถอนได้อย่างละหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเวลาเราจะถอนเนี่ยมันก็จะมีโฆษณาเด้งทุกรอบนะครับ เหมือนกับพวกแคชชีน แล้วก็ อ่าบัตเบคต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะโอเค อ้าวสองร้อย สองร้อยมันมา มันมาแล้วเหรอ แต่ว่าผมถอนไปแล้ว ลองถอนดูนะครับ ว่าจะได้ไหม อ้าว เฮ้ย ได้เฉยอะ เหมือนผมเคยถอนไปแล้วนะ สองร้อยเนี่ย อ่า ก็ อันนี้ถอนไปวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด มกราคมนะ เพิ่งถอนไปเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้มันจะเข้าให้ไหมเนี่ย อ่ะ ก็ยังไม่มียอดเข้าให้นะ ปกติถ้าถอนปุ๊บมันจะเข้าให้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าเงินมันเข้าไหม อ่า แอปนี้เนี่ยก็เปิดมาประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะ ก็ต้องรอมันขึ้นสำเร็จนะ โอเค รอตรวจสอบ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาเช็คดูว่ามันจะถอนซ้ำได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะ ว่ามันมี สองร้อย ให้ถอนอีกรอบนึง แต่ตัวนี้มันบอกว่า หนึ่งถึงสาม วันนะครับ แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ย อ้าว ก็เข้าเลยนี่หว่า มันถอนได้นะครับ อ้าว อ่ะ แปลว่าถอนซ้ำได้นะ เฮ้ย สองร้อย ถอนซ้ำได้นะครับ อ้าว เออ คลิกดูอีกรอบหนึ่งโฆษณาก็เด้ง อ่ะ เด้งทุกรอบ ขออภัยนะครับ เด้งกลับไปกลับมา เฮ้ย ผมไม่คิดว่ามันถอนซ้ำได้นะ สองร้อย ผมก็รอไอ้ ห้าร้อย อย่างเดียวเลย ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าถอนซ้ำได้ครับ แต่ว่ายอด อ่ะ ก็ดีกว่ารอถอน หนึ่งพัน ครั้งเดียวนะครับ แปลว่ามันถอนซ้ำได้นะ ในส่วนของถอนเงิน สองร้อย นะครับ อ่ะ มี สองร้อย ห้าร้อย อ่ะ แล้วก็ หนึ่งพัน อันนี้ผมทีแรก สองร้อย มันหายไปไง แล้วก็เหลือแค่ อ่า ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Go Daily ก็ถอนปุ๊บก็เข้ามาทันทีนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาทีนะ ก็ตามนี้เลย อันนี้ก็ประวัติที่ผมเล่นเกมนะครับ อ่ะ ก็เงินเข้า อันนี้ หนึ่ง บาทที่เป็นมาโอฟนะครับ อันนี้ก็ถอนอย่างปกตินะ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ